Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst night.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเจอเรื่องเล็กกันเลยครับ ถามว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าจะถ่ายคลิปกับผมลืมนะ ผมก็เลยมา ถ่ายบนน้ำ <laughs> ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปนะ ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ถ่ายตอนเริ่มต้นบ้างอ่ะ อ้าว ด่าผมอีกอ่ะอ่ะ ก็คือ มันจะ ได้คลิปนานนะ มันจะคลิปคลิปมันจะนานมันเกินไปนะ ผมขี้เกียจทำอะนะทุกคน ผมก็จะแบบทำเนี้ยนะ เพราะว่าถ้าผมถ่ายคลิปนานไม่ได้นะเพราะว่า ไม่รู้อ่ะไฟล์เป็นอะไรไม่รู้เสียเปล่าไฟล์ไม่รู้นะอ่ะ แค่เถอะนะอ่ะฮะ นะทุกคนนะ อันนี้คือผมใช้รถรุ่นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนฮะ ผมมองไม่เห็นนะผมเปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ บอกชื่อแมปด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ แต่ผมจะบอกไง งั้นเดี๋ยวผม พิมพ์พิมพ์ลิงก์ไว้ข้างล่างนะไปพิมพ์เอาใน Roblox นะเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเถอะนะ ผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะอย่าลืมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะทุกคนนะเห็นนะ แต่ไม่ใช่ลิงก์การการเข้าเกมเลยนะมันเป็นลิงก์แบบพิมพ์อะต้องไปพิมพ์ใน Roblox เอาเองนะ เพราะผมไม่รู้ว่าทำยังไง นะทุกคนเออ หนึ่งนะ ได้เสร็จทุกคนนะไปจ้า เอาสัก คลิปนี้สักเอากี่นาทีดีก็ไม่รู้นะ ห้านาทีก็ได้นะห้านาทีพอนะ เพราะว่าผมต้องตัดต่อ intro คลิปอะไรอย่างเงี้ยนานนะ นานอยู่นะนานนะแต่ตอนในแอป CapCut นะ หาไปหาโหลดมาได้นะ ผมบอกแล้วนะไปตัดต่อในแอป CapCut นะ อย่าลืมนะแอป CapCut นะทุกคนโอ้ โอ เคโอเค ไปเฮ้ยทุกคนผมไม่เคยเห็นทางนี้ว่ะ ทางอะไรวะ อ๋อ <laughs> ทุกคนผมผมเกือบลงแล้วอ่ะ ฮะ ฮะ เออ เอา อ้า เอา เฮ้ย นะ ฮะไปเถอะ แค่นั้นโอเค แล้วเถอะทุกคน เดี๋ยวทุกคน ผมจะทิ้งลิงก์ดีไหมวะ ผมขี้เกียจอะ ขี้เกียจทิ้งอะเออ นะ ผมขี้เกียจทิ้งไม่ทิ้งแล้วกันนะ ให้ทุกคนไปหาโหลดเอาเอง นะ ให้ทุกคนพิมพ์ในตรง YouTube ว่าพี่เออพี่พี่อะไรก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้เป็นพี่ซิลเซอร์เกอร์นะ ไปติดตามเขาด้วยนะไปกดติดตามกดไลค์นะ คือพี่ซิลเซอร์เกอร์ปุ๊บกดเข้าไป พิมพ์พิมพ์ว่า พี่ซิลเซอร์เกอร์เล่น map รถนะแล้ว แล้วก็ ถ้ามันไม่เจอก็เลื่อนไปหาไปมันก็จะเจอรูปรูปที่พี่ซิลเซอร์เกอร์ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะแล้วก็มีน้ำแข็งอะไรอย่างนั้นด้วยนะโอเคนะ ถ้าทุกคนตอนนี้รถผมติดนะ ผมขอ reset ตัวนะโอเคนะโอ้โห โอ้ยทุกคน bug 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 นะแบบนี้ bug นะ bug นะ แบบนี้ bug ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอกินน้ำก่อน โอเคนะทุกคนผมกินน้ำแล้วนะ ผมกินน้ำแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะไปนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเสกรถเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะผมใช้ไมค์ละ เสียงดีขึ้นนะโอ้โหเขาเอ็นกอด้วยนะโอเคนะโอ้โหโจก่อยเลย โอเคโอเคไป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  ไปดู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 อ๋อจมน้ำ ทุกคนนะใกล้ถึงครบห้านาทีแล้วนะ คลิปโดปิดแล้วนะ นะ ผมถ่ายคลิปสั้นๆนะเพราะว่า ตัดต่อ intro คลิปอะไรนานๆมันไม่ได้นะเนี่ย CapCut เนี่ยมันนอนนะ โอเคนะ ก็แล้วนะโอเค กดก็ไม่บ่อยนะโอเคคลิปดีก็ก็ โอเคคลิปดีแค่นี้เลยทุกคนบ๊ายบาย